สวัสดีค่ะ ร้อยดาวมาแล้วค่ะร้อยดาวบ้านปริงนะคะ ทอเองมัดเองนะคะมัดเสร็จแล้วค่ะตามตัวอย่างนี้เลยแต่ว่าในตัวอย่างที่โชว์นี้จะมีรูปช้างนะคะแต่ร้อยดาวที่มัดเสร็จแล้วนี้ไม่มีรูปช้างนะคะเป็นร้อยดาวที่มีเชิงด้านล่างนะคะเสร็จแล้วนะคะร้อยดาวตามตัวอย่างนี้เลยแต่ไม่มีช้างแค่นั้นเองค่ะสนใจไหมคะ กำลังจะทอแล้วค่ะทักได้เลยนะคะตามเบอร์นี้จองไว้ก่อนได้เลยนะคะ ดูตามตัวอย่างแล้วสวยจริงๆนะคะคมชัดมากค่ะ คนที่ทอผ้านะคะแน่นแล้วก็หนามากค่ะ ใช้ฟิล์ม50ด้วยนะคะ จองได้เลยนะคะสวยงามนะคะ ร้อยดาวนะคะ พื้นแดง ทักได้เลยนะคะตามเบอร์นี้เลยค่ะแอดไลน์คุยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ